หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ย นี่
อะไร
แย่แล้วพี่ดี
อะไรป๊าป๊า
ป๊าป๊าเห็นแสงไฟอะไรไม่รู้แวบๆบ้า
เฮ้ย
พี่กระสือ
อยู่ที่สวนน่ะ
ป๊าป๊าตอนนี้ก็อะไรนะ
พี่กระสือ
เฮ้ยพี่ดีอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เออ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะนี่ไงน้องไนล์มาพอดีเลย
น้องไนล์
ครับ
ป๊าป๊าเห็นน่ะเห็นแสงอะไรก็ไม่รู้แวบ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 อยู่ในสวนน่ะ
เฮ้ย
ทำยังไงดีอ่ะป๊าป๊ากลัวเ
ใช่ครับ
เข้าบ้านดีกว่าป๊า
ข้าบ้านก่อนนะป๊ากลับก่อนนะ
โอ้ยบ้านผม
เดี๋ยว
ฮะ
เราไปพิสูจน์ดูไหมว่าแสงอะไร
เฮ้ยเอางั้นเหรอมี
เอาอย่างนี้แหละป๊าป๊า
เอาเอางั้นก็เอา
ไป ไปดูกัน
เอา
เอาไปดูไปดูไป
มีปีนปั่นจักรยาน
ไป เดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างบ้านกันนะครับน้องๆว่าป๊าป๊าเห็นแสงอะไรนั่นไงทุกคนเห็นไหมนะนั่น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 
น้องไนล์ระวัง
พี่ดีเห็นเปล่า
เห็น
นี่ไง
มัน
สีแดงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ผีกระสือ
เฮ้ยป๊าป๊าเคยดู
ก็นี่ไงป๊าป๊าอยู่เสาเนี่ย
ไม่ใช่มีไม่
กล้องวงจรปิด
ไม่ใช่กล้องวงจรปิดตรงนู้นตรงนู้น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 
คุณนายหนูเหรอคุณนาย
เฮ้ยจริงๆ
เฮ้ยป๊าป๊า
เครื่องบิน
ด้วย
เมื่อคืนนี้นะป๊าป๊าฟังรายการ The Ghost Radio เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะ
เฮ้ ย
เวลาผีกระสือบินผ่านน่ะมันจะเป็นแสงวับแวบ
เฮ้ย
แวบแบบนี้เลยหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาไงดี
ไปน้องไนล์ไปพิสูจน์
ไปน้องไนล์ น้องไนล์เป็นผู้กล้า น้องไนล์นำทางไปเลยครับไป โอ้โหมีดาบมีดาบทุกคนไม่ต้องกลัวพี่นายมีดาบ
ดาบของเล่น
ดาบดาบของเล่นด้วย
หนูมีเปียน
มีปีนด้วย
เปิดของเล่นอันนี้เปิดของเล่นพูดถึง
พี่นายพี่นายระวัง เอาจริงเหรอพี่นาย
เฮ้ย
นี่ เฮ้ย ใช่แน่ใช่แน่ใช่แน่ ใช่แล้วแหละ ใช่ไหมพี่นาย
อ้าว
อ้าว นี่มัน ไฟอะไรเนี่ยไฟท้ายจักรยานแบบปานี่นาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนขอดูหน่อยโอ้ยจริงด้วยน้องๆดูสิ อันนี้มันเป็นไฟท้ายจักรยานนี่นาแบบมี
โอ้ยใครล่ะเอามาห้อยไว้ต้นต้นไม้เนี่ย
โอ้ว่าแล้วเชียวมันจะมีได้ไง
ใช่ครับ
ผีกระสงกระสือ เออ
เอ๊ะป๊าได้ยินเสียงอะไรไหม
เอ้า เฮ้ย ได้ยินมี แต่ว่าป๊าป๊าเห็นนะเนี่ยมีดูดิ
ตายอะ
ไข่อะไรอ่ะ
ตาย
ไข่อะไรอ่ะคุณ
ตายดูป๊าป๊า
เนี่ย นี่ เอ๊มีอยู่ๆมันไม่มีไข่อยู่ในสวนของเรา แปลกอยู่นะป๊าป๊าว่า
อืม
หรือว่าไก่จะมาออกไข่อยู่นี่อะป๊า
เฮ้ยเราไม่ได้เลี้ยงไก่
เราไม่ เราไม่มีใคร
นั่นน่ะสิ
เราไม่มีไก่
เอ๊ป๊าป๊าว่าเราลอง หาดูไหมมีว่ามันเป็นไข่ของตัวอะไร เผื่อว่าบางทีเราจะเจอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไข่งูเหรอ
เฮ้ยไข่งู
เฮ้ย
เฮ้ยดูสิ
นี่มันงูเขียวแน่ๆเลย
พี่นาย พี่นายอย่าเข้าไปใกล้นะ ขุนขุนโอ้โหเอาโอ้โหขุนสู้ขุนสู้
งูเขียวหาได้
ไหนขุนไปดูดิ อุ้ยพี่ดี พี่ดี เฮ้ยทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
อ๋อ
พี่นายทำไมมันไม่ขยับ
ดูตอนเย็นโอ้ยงูของเล่น
โอ้ยโยนทำไมไหน
ป๊าป๊าฟังเสียงข้างใน
อ้าว มามีทำไมมันมีงูของเล่นอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
สงสัยเด็กๆเอามาห้อยต้นไม้ไว้แน่เลยป๊าป๊า
หรือว่านี่คือขายของเล่น
เฮ้ยมันไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะพี่ดีได้ยินเสียงไหมเหมือนเสียงอะไรเลยป๊าป๊า
อืม นั่นน่ะสิมามีเสียงอะไรอ่ะ
แถวๆนี้แหละ ไอ้ เอ๋
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรอับแปะอับแอบแปลกๆอ่ะคุ้นๆเฮ้ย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 พี่เด
เฮ้ย
เฮ้ยตุ๊กแกตุ๊กแก
เฮ้ย เฮ้ยมันหล่นมาได้ไง
ไงพี่พี่นายเป็นไงลองเขี่ยมดูเอ้า เอาอีกแล้ว
โอ้ยของ
ตุ๊กแกไม่มีไส้ใครกินไส้ตุ๊กแกไปเนี่ย
ป๊าป๊าแก้วของปลอม
ของปลอมเหรอปาว่ามันมีไข่อยู่ตรงนี้ มันจะต้องมีตัวอะไรสักอย่างแน่ๆเลยพี่นาย ไป พี่นายตามหาต่อ เฮ้ยพี่นายเฮ้ยพี่นาย
โอ้
พี่นายรับไปพี่นาย
ไปตอนเย็น
ของเย็นอีกแล้ว
ใครกินไส้ตุ๊กแก ไม่มีไส้อยู่แล้ว
นี่ทำไม มันมีแต่ของเย็นอยู่แล้วอ่ะมามี โหมีดูสิมีแต่ของเล่นทั้งนั้นเลย สงสัยจะไม่มีอะไรละมั้งป้าป้าว่า
เฮ้ยป๊าป๊าได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อีกแล้วอีกแล้ว
อุ้ยแถวต้นไม้ต้นนี้อ่ะป๊าป๊า
จริงอ่ะ
จริง
เฮ้ย
เฮ้ยน้องนาย
ตุ๊กแก
น้องนายอย่าไปใกล้เผื่อมันมีตัวอะไร
มีไหม มีไหม เฮ้ย
คิโม
เฮ้ย ใช่แล้วมีใช่แน่ เฮ้ยนี่มันตุ๊กแก
เฮ้ย
ตุ๊กแกจริง
เฮ้ยมันมีกลัวตุ๊กแก
ไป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 
เฮ้ยคุณมาแล้ว เหนื่อยมากเลยตุ๊กแกมันมาทำรังที่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ยป๊าป๊า
อ๋อมันก็คงจะอยู่ของมันแหละ
ป๊าป๊าหนูเห็นอะไรตั้งอย่างอยู่ต้นนู้น
ไหน อะไรอะคุณพาไปดูหน่อย ไหน
อะไรเนี่ยคนเขา
นั่นน่ะสิขุนเขาใครมาทำร้านอะไรไว้ตรงบ้านเราเนี่ย
คุณเขา
เฮ้ยขุนเขาทำอะไรเนี่ยอุ้ยขุนเขาเปิดร้านเหรอ
ใช่
ร้านอะไรครับ
ร้านของเล่นปืน
ร้านของเล่นปืน
มีมีของเล่นอันนี้ด้วย
อ๋อมีของเล่นหลายอย่างเลย
เล่นนี้ด้วย
มีร้านขายของนี่ร้านขายของเล่นเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ อุ้ยป๊าป๊าชอบอันนี้อ่ะคุณ
ยังไม่หมดโอ้มันคือตายครับที่ของเล่นตาย
อ๋ออันนี้เป็นเครื่องเล่นปราสาททรายเอาเราเอาทรายใส่ตรงนี้มันก็จะหมุนลงมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่นาย
ไม่ได้ ใช่ครับ
มีร้านขายดาบด้วย อุ้ย ดูสิ พี่นาย ของเยอะขนาดนี้เนี่ย พี่นายคิดว่ามันมีอะไรที่เราจะเอาไป เอ่อ สู้กับตุ๊กแกได้บ้างเนี่ย มีไหม
มี
มีไหม เราจะได้เอาไข่ไปคืนตุ๊กแกไง
ป๊าป๊า
เอาไหนเอาไหนดี
มีปืน
ปืนกลเหรอ
ไม่ใช่ปืนของเล่นปืน
เออ ของเล่นปืนกล
ใจดา
โอ้โห
ตัวนี้
อุ้ย ตอนนี้เด็กๆก็มีอุปกรณ์ที่จะไปต่อสู้กับตุ๊กแกแล้ว ไป ถ้าอย่างนั้นขุนเขา ขุนเขาไม่กลัวแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นขุนเขาเอาไข่ไปคืนตุ๊กแกเร็วๆเร็วไป เด็กๆ เอาไข่ไปคืนตุ๊กแกกันดีกว่า ไป พี่นาย เราไปกันเถอะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง
ไอ้จะแตก
เอาอุปกรณ์ก่อน
ไอ้ไอ้
ไฟแช็ก
ฮะ ไปฉาย
ไฟฉาย ไป พี่ดี เราไปกันเถอะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยพี่ดี อะไรเนี่ย เขาให้ส่องตุ๊กแกไม่ได้ส่องหน้าตัวเอง
อ้าว
อ่ะ
ลูกแกหาย
เฮ้ย ตุ๊กแกหาย เฮ้ย เราต้องตามหาตุ๊กแกให้เจอนะนี่หมามี เพราะว่าเขาก็คงอยากได้ไข่เขาคืน
ใช่แล้วป๊าป๊าพี่ดีส่องไฟหน่อย
เออตอนนี้เราต้อง ต้องตามหาตุ๊กแกตัวนั้นแล้วแหละ
มากเลยเนี่ยตอนนี้
ตัวนี้มีไหมพี่ดี มีป่ะ ตัวนี้มีไหม มีไหม
ป๊าป๊าระวังนะ
ไม่มี ไม่มี
ระวังเจองูนะ
ไม่มีเลย
เฮ้ยป๊า
ตรงนี้ตรงนี้
เห็นเหมือนงูหรือเปล่า
อะไรมามี
เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมัน
งู
เฮ้ย
เฮ้ย งูจริงๆด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย แต่ดูลักษณะ เหมือนมันน่าจะ
มันตุยแล้ว
ตุยไปแล้วนะ
เฮ้ย
แต่มันยังมีพิษอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วล่ะ ป๊าป๊าว่ารีบไปกันดีกว่า เฮ้ย นั่นไง มามี
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
ไปน้องเอาไข่ไป
น้องไข่
เจอแล้วเจอแล้ว
น้องไอเอาไข่ไปค่อยๆไปวางนะ
ป้าทำไมดูแต่ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้
ไข่สองอัน
เฮ้ย อันนี้มันของเล่นคุณเขา
อ่ะค่อยๆนะพี่นาย
อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กแกจริง อ่า
เออโอ
โอเค
้
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เอาไข่ตุ๊กแก มาส่งไว้กับแม่ตุ๊กแก ลูกตุ๊กแก ตอนนี้ตุ๊กแกก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวแล้วนะครับพี่นายใช่ไหม
ครบ ครับในที่สุดภารกิจเราก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับป๊าป๊าเพื่อนๆ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราส่งไข่ตุ๊กแกไว้กับครอบครัวแม่ลูกพ่อตุ๊กแกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช่แล
ใช่แล้วค้รับ
ว แล้วเพื่อนๆนะคะ อย่าไปรังแกสัตว์นะคะ เพราะว่าสัตว์ก็มีชีวิตเหมือนกันใช่ไหมพี่ดี
ใช่แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามลงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย